Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies.
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ วันนี้นุกมาชวนทำโยเกิร์ตนะคะ กรีกโยเกิร์ตค่ะ อันนี้นะคะรสมันจะเป็นรสน้ำผึ้งนะคะ ก็จะมีกลิ่นน้ำผึ้งเยอะหน่อยหนึ่งนะคะ ซึ่งกรีกโยเกิร์ตเนี่ยจะหนักท้องกว่าโยเกิร์ตธรรมดานะคะ เนื่องจากกรรมวิธีการผลิตเนี่ยจะดึงน้ำไปน้อยจะมีโปรตีนสูงมากนะคะ แต่เราจะมากินกับผงอบเชยนะคะ เพื่ออะไรรู้เปล่าคะ เพื่อเร่งการเผาผลาญนะคะ เราไปดูกันค่ะว่า 2 ตัวนี้ match กันแล้วเร่งการเผาผลาญอย่างไรค่ะ
ค่ะเรามาดูตัวแรกกันก่อนนะคะผงอบเชยค่ะผงอบเชยนะคะมีเทนนินสูงนะคะเหมือนในชาเขียวพวกนี้นะคะและประโยชน์ของสารเทนนินในอบเชยก็คือนะคะ1นะคะแก้จุกเสียดแน่นท้องค่ะ2นะคะใช้ทำยานัดสูดดมเพื่อเพิ่มความสดชื่นค่ะ3ค่ะลดอาการอ่อนเพลียค่ะ4แก้โรคท้องร่วงนะคะเพราะเทนนินช่วยต้านแบคทีเรียในกระเพาะค่ะ5นะคะช่วยขับปัสสาวะค่ะ6ค่ะช่วยย่อยอาหารนะคะ7ค่ะช่วยสลายไขมันสาวๆต้องหูผึ่งเลยกับข้อนี้ถูกไหมคะเป็นประโยชน์ที่หาได้ง่ายนะคะซึ่งทีเนี้ยตัวนี้ มีเอกสารรับรองนะคะซึ่งนุกเอามาจากเว็บต่างประเทศนะคะซึ่งทีนี้เราก็มากินคู่กับโยเกิร์ตโยเกิร์ตเนี่ยก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสุดยอดของอาหารนะคะในการลดความอ้วนนะคะเพราะว่าโยเกิร์ตเนี่ยทำให้เราอิ่มท้องนะคะแล้วก็ถ่ายสะดวกนะคะ แล้วก็มีสารสำคัญหลายๆอย่างนะคะซึ่ง ส่วนมากจะแนะนำให้ทานกรีกโยเกิร์ตนะคะซึ่งโยเกิร์ตเนี่ยช่วยลดความอ้วนแล้วก็ช่วยระบบขับถ่ายย่อยอาหารนะคะ1นะคะพุงไม่บวมแน่นอนค่ะนะคะซึ่งส่วนมากสาวๆญี่ปุ่นเนี่ยจะชอบนะคะกินโยเกิร์ตซึ่งเราก็เพิ่มนิดๆหน่อยๆโดยการ โรยผงอบเชยไปนะคะ
เอาละค่ะ หลังจากเราดูประโยชน์ของโยเกิร์ตและผงอบเชยเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาลองทานกันนะคะ อย่าใส่ผงอบเชยเยอะนะ ผงอบเชยฝรั่งจะเรียก cinnamon นะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่ามันจะยังไงบางคนก็กินไม่ได้ แต่ส่วนตัวนุกเนี่ยนุกกินใส่ผงอบเชยเยอะนะคะ เดี๋ยวขอเปิดกรีกโยเกิร์ตก่อนนะคะ วันนี้ ซื้อดัชชี่นะคะ ไม่ได้ซื้อเจมจิ เนื่องจากดัชชี่2อัน 30 บาทนะคะ เท่ากับ 15 บาทถูกมากนะคะ ช่วงโปรโมชั่นค่ะสาวๆ ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะคะ เราก็ตักมานะคะ อยู่ที่ปริมาณการกินว่าเราจะกินขนาดไหนนะคะ นุกกินแค่นี้นะ จริงๆต้องกินให้หมดนะคะ แต่กินนิดเดียวพอก่อน ก็ ใส่ผงอบเชยไปนิดนึงนะคะ โรยนะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้ก็น่ากินแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทานกันพร้อมๆกันนะคะ เพื่อนๆทำแค่นี้ก็ช่วยระบบเผาผลาญได้เยอะแล้วนะคะ พร้อมกันนะคะ ก็จะทานนะคะ ก็เหมือนโยเกิร์ตปกติธรรมดานี่แหละค่ะ เป็นกรีกโยเกิร์ตธรรมดา แต่มันจะมีรสเฝื่อนๆของ cinnamon นิดนึงนะคะ แต่มันจะเร่งเผาผลาญได้ดีนะคะ ในมื้อดึกที่คุณหิวนะคะ ทานตัวนี้ได้ โดยเฉพาะมื้อเย็นนะคะ ถ้าแบบว่ายังรู้สึกไม่อิ่มท้องนะ แนะนำให้ใส่แก้วมังกรลงไปด้วยนะคะ แต่เผอิญว่านุกกินไปรอบนึงแล้ว ก็เลยยังไม่ใส่แก้วมังกรไปนะ ค่ะสำหรับเมนูง่ายๆนะคะ ลดน้ำหนักแบบเร่งด่วนนะคะ ก็ช่วยคุณได้นะคะ การลดน้ำหนักที่ดีมีหลายคนมาคอมเมนต์บอกว่าจะต้องออกกำลังกายถูกค่ะ คุณต้องออกกำลังกาย แต่การคุมอาหารเป็น 70% เลยนะคะ เดี๋ยวนุกจะมาทำแผนภูมิให้ดูนะคะ 70% ของการลดน้ำหนักเลยค่ะ คุมอาหารในที่นี้หมายถึงไม่กินของมัน ไม่กินของทอด นะคะ ให้กินแค่ของนึ่งนะคะ การผ่านการวิธีน้อยที่สุดนะคะ นึ่งนะคะ ต้ม นะคะ ดีที่สุดนะคะ คุณทานอย่างเงี้ยทุกวันในตอนเย็นนะคะ รับรองค่ะ น้ำหนักลงไวมากประมาณ 3-4 กิโลนะคะ ใน 1 เดือนนะคะ แต่ถ้าอยากจะลงไวกว่านี้ออกกำลังกายช่วยด้วยนะ คลิปนี้ก็ พบคุยกันแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จากลาไปด้วยกรีกโยเกิร์ตกับ cinnamon นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็กดไลค์ค่ะ ถ้าอยากแชร์เพื่อนๆดูนะคะ เรื่องสูตรลดความอ้วนแบบเร่งด่วนนะคะ ก็กดแชร์ได้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย